แล้วเขาแนะนำแนะนำคุณป้ามาเนี่ยคือใครเป็นอะไรแล้วหายอะไรยังไงพี่ป้าบอก
ข้าง
เขาเป็นมะเร็งครับ
ข้างบ้านเขาเป็นมะเร็งค่ะเป็นมะเร็งระยะสาม
ข้างบ้านเขาเป็นมะเร็ง ระยะสามระยะสุดท้ายเลย
แล้วสามแล้วแล้วเขามาหาผมเหรอ
แล้วก็มาหาปู่นี่แหละ
เขาบอกมาหาปู่
มาหาปู่แล้วทำไมครับ
แล้วหาย
ปู่รักษาหาย
ปู่รักษาหายเขาบอกเองเลยเหรอ
หายแล้วใช่แล้วเขาก็เนี่ยยังให้เพชรปู่มาเลย
เขาบอก
การจะลบแก้บดีเอวเก้าขวบเกิดวันที่ปีแม่นะขอช่วยให้นะโดนจิตโดนใจให้นะเจ้ากรรมนายเวรนะช่วยขี้คายหายไปนะเดี๋ยวนี้เทินแล้วอะไรที่เป็นอยู่มันเป็นไปตามเวรตามกรรมนะครับฟังคำเดียวนะครับ ปาฏิหาริย์น่ะ มันพอมีอยู่จริงในโลกนี้แต่สิ่งที่มีอยู่จริงเนี่ย เวรกรรมมันมีอยู่จริงนะชาติปางก่อนมีอยู่จริงเกิดมาแป๊บเดียวไอ้หาอายุเก้าขวบเป็นมะเร็งซะอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนอกจากเวรกรรมแค่นั้นแหละ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
แต่ว่า
พ่อปู่ขุนหารชาญชัย
งานเดินชัย
พ่อปู่ขุนศรีชาญชัย
ก็พูดจริงๆชันใจ
มาเปิดโชคเปิดลาภ
มาเปิดโชคเปิดลาภ
มาดูเคราะห์ดูกรรม
มาดูเคราะห์ดูกรรม
ไล่เสนียดจันไร
ไร้สิ้นเด็ดจังไร
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเทินอย่าเพิ่งนะอืม
ขอให้สำเร็จ ผลด้วยเธอ
อืมปักธูป คุณป้าใครใครแนะนำคุณป้ามา
นะ
หลานสะใภ้
หลานสะใภ้ค่ะ
หลานสะใภ้อยู่ข้างบ้านเหรอ
ครับอยู่ข้างบ้าน
อยู่ เมื่อก่อนก็เป็นหลานสะใภ้กันที่เขาเลิกกับหลานชาย
อ๋อ
แล้วเขาก็ไปอยู่ทาง วัดมหาธาตุนะคะ
แล้วแล้วเขาแนะนำแนะนำคุณป้ามาเนี่ยคือใครเป็นอะไรแล้วหายอะไรยังไงพี่ป้าบอก
ข้าง
เขาเป็นมะเร็งครับ
ข้างบ้านเขาเป็นมะเร็งค่ะเป็นมะเร็งระยะสาม
ข้างบ้านเขาเป็นมะเร็ง ระยะสามระยะสุดท้ายเลย
แล้วสามแล้วแล้วเขามาหาผมเหรอ
แล้วก็มาหาปู่นี่แหละ
เขาบอกมาหาปู่
มาหาปู่แล้วทำไมครับ
แล้วหาย
ปู่รักษาหาย
ปู่รักษาหายเขาบอกเองเลยเหรอ
หาย ใช่แล้วเขาก็เนี่ยยังให้เพชรปู่มาเลย
เขาบอก
อ๋อให้เพจมานะครับ
จ้ะเออแต่ในฉันกดไม่เป็น
โอเคก็ คือง่ายๆว่าข้าง มีคนข้างบ้านป้าเนี่ยเคยมาหาผม
ใช่ จ้า
แล้วเป็นมะเร็งระยะสามแล้ว
ระยะสามหายแล้วเรื่อง
แล้วก็หาย
หายครับ
ลำไส้
ใช้วันป่ะ
ไม่รู้ถึงมะเร็งลำไส้อะ
ไม่ทราบฉันไม่รู้จักเขาแต่หลานสะใภ้เขาแนะนำ
ผมไม่รู้จักเขาหลานสะใภ้เขาแนะนำมา
เออโอเคนะครับบอกว่าปู่รักษาหายก็ผมผมรักษาไปหลายเคสนะครับแล้วหายก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ป้าเขาจะอะไรยังไงป้าโอเคครับ
ใช่ อืม จ้าก็จะ
น้ำมนต์สิริมงคลนี้นะ ขอให้ลูกหลานกูที่ศรัทธากูนะ มาแล้วนะ หายก็หายนะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะกูช่วยได้เท่าที่ช่วยนะกรรมใครก็กรรมมันถูกไหมกรรมใครเยอะไอ้เหี้ยกูก็ไม่ไหวเหมือนกันแค่นั้นแหละกูไปเสือกมากก็ไม่ดีไอ้เหี้ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าล่างก็ล่างกูแค่นั้นแหละจบเสียชุบระยะระยะเสีย ทำอะไรทุกอย่างอยู่ในกฎเกณฑ์แห่งความพอดียุ่งมากก็ไม่ดีตาก็ยุ่งได้เท่าที่ยุ่งได้นะอืม เขาเขากำหนดมาให้มึงสามคนเกิดมาเนี่ยต่อสู้ชีวิตไม่ได้ให้เกิดมาร่ำมารวยแค่นั้นเองเพราะนั้นมึงก็สู้ไปอย่างมีความสุขแค่นั้นแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะ นับนับแต่นี้ต่อไปเนี่ยทำอะไรก็ได้เนี่ยให้ตัวเองมีความสุขนั่นแหละอย่าไปคิดอะไรเยอะแค่นั้นแหละมนุษย์มันก็เข้านี้แหละ รวยล้นฟ้าแม่งโอ้ ยังไม่มีความสุขเลยถูกไหมเรายังมีความสุขกันไปอีกถูกเปล่า
ค่ะใช่
รวยล้นฟ้ายังวิ่งวนอยู่เข้านู่นเข้านี่รวยแล้วโอ้ชิบหายนั่นแหละเสียชีวิตไปแล้ว สิริมงคลนี้นะขอให้คุณลุงนะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงนะ ทำอะไรอะ ลุ่มลุ่มดอนดอนมาทั้งชีวิตใช่ป่ะ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ลุ่มลุ่มดอนดอนทั้งชีวิต
ครับ
นอนนอนก็เฮือกเฮือกเหนื่อย
ค่ะ
กว่าจะหลับแต่ละทีใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นอน ถอนหายใจเฮือกเหนื่อยใช่เปล่าเราไม่รู้จักมาก่อนนะ
เหนื่อย ค่ะใช่ ค่ะ
เหนื่อยท้อ ลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบครับ
หกสิบแล้วแก่แล้ว
ยังหกสิบเอ็ดเลย
ลุงไม่ต้องถอนหายใจอย่างนี้แล้วลุงเอาชีวิตที่เหลือเนี่ยคิดอะไรให้มีความสุขอะไรมันจะเกิดก็เกิดใครจะเป็นอะไรต่อไปยังไงเราช่วยได้เท่าที่เราช่วยถ้าลุงยังเครียดอยู่อย่างเงี้ย พอตอนลุงไปเนี่ยลุงจะกลายเป็นดวงจิตที่เครียดนะ
แต่ตอนนี้ที่ว่าเครียดนะคะปู่
อืม อ่ะเดี๋ยวให้ว่ากันเดี๋ยวก่อนทีละอย่างนะอ่าหนึ่ง
จ้าจ้าจ้าล้มไปค่ะเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งท่อนล่าง
อืมอืมอืม เดี๋ยวดูให้หายก็หายไม่หายคือไม่หาย
ค่ะ อืมจะได้ไม่อ่อนไม่แยงที่เจ อืม
ฟังนะครับฟังนะครับเด็กคนนี้ฟังนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะไม่มีใครเนี่ย มาเอาอะไรเอาเปรียบเด็กคนนี้ได้
อื
จำเอาไว้
มค่ะ
จำไว้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
หนูจำจำพี่นะอยู่บ้านอยู่ไหน
อยู่อยู่กันครับบ้านเดียวกันครับ
อยู่ที่เดียวกันเนี่ยค่ะบ้านเดียวกันเนี่ย
ใช่ใช่เหรอ
อยู่ประปาโลกสุข
อยู่ป่าลูกสุขนะจำไว้นะถ้าลูกหนูโตมาเนี่ยนะ ไปเรียนหนังสือมีเพื่อนมีฝูงคบหาสมาคมกับใครจำไว้นะถ้ามีคนเอาเปรียบนะ ไอ้คนคนนั้นเนี่ย จะออกมาจากชีวิตทันทีจำไว้จำไว้ตาก็ทำไว้ให้
อืม อ๋อ
และถ้าโตขึ้นมาเนี่ยถ้าไปอย่างนั้นจริงๆอย่าลืมมาหาพี่ด้วยนะ
อืม
เออนั่นแหละจะไม่ให้ใครเอาเปรียบเด็กคนนี้กูรับเป็นลูกเป็นหลานแค่นั้นจบ
ค่ะ
จบอ่ะจบเรื่องพอวุฒิ
มานี้ก็เข้า มา
เอา เอาให้ตาเห็นหน้าเด็กหน่อยเร็ว อืม
เห็นหน้าหน่อยไหม จิ๊บเอ้ยเห็นหน้าลูกกัน
ส่งนาย
เร็ว
ส่งนายไอ้จิ๊บเนี่ยไอ้เมย์ไอ้
วิว
ยุ้ยหน่อย เนี่ย
ชัดชัดชัดเต็มตัวหน่อย
เอาเต็มตัวเลย
ปู่จะรักษาลูก
เออ ดีดีดี หนูพูดได้ไหมลูก หนูพูดได้ไหมคะ
พึ่งกระปูหน่อยลูก
ชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไรลูก
ต้องให้คีโมไม่ค่อยพูดนะ
ตอนนี้เขาเป็นอะไรนะ
เป็นมะเร็งครับ
มะเร็ง
มะเร็งอะไร
ระยะสามมะเร็ง
มะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ต่อมน้ำเหลืองมั้ง
ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นมะเร็ง
ยังไม่แน่ใจนะคะ
แต่ยัง
แป๊บหนึ่ง
ต่อมน้ำเหลือง
ยังไม่
ค่ะ
หรือ
แป๊บหนึ่ง
แน่ใจ
ว่ามะเร็งกระดูก
นี่เป็นใคร
ยาย
เป็นยาย
เป็นยายใช่ไหมนี่เป็นยาย
ตา
ตา
แท้ๆเลยใช่ไหม
ในนั้นในนั้นแม่ค่ะ
ไม่ตาแท้ครับ
ฮะ
เขาเป็นลูก
นี่ยายแท้
นี่ยายแท้แต่นี่ตาเลี้ยง
เป็นลูกของ
นี่ตา
อืม
แต่ก็รักเขามา
เลี้ยง
ตอนนี้มีใคร
ตั้งแต่
นั่นหลาน
ลูกของ
พี่สาว
อ๋อลูกคนนี้ใช่ไหม
ลูก
แท้จริง
ลูกของคนนี้
แสดงว่าคนนี้คือพี่สาวของเด็กคนนี้
พี่พี่สาวคนนี้
คนนี้พี่สาวคนนั้นเก้าขวบเองนะคะ
คนนี้เป็นพี่สาว
เก้าขวบเป็นพี่สาว
น้องเล็ก
พี่สาวของเด็กคนนี้ใช่ไหมเออ
น้องเล็กเลย
ชิบะเดียวเชบะเดียวมายาบากติชิบะเดียวมากติชน
แค่นั้น
เอามือซ้ายแตะ ขาไว้แม่คนเดียวแม่คนเดียวไม่เกี่ยวมือขวาแตะขาขวาไว้ ไอ้หนู เอามือซ้ายแตะ
ยายยาย
ทำให้ได้
ก็ยาย
มือเออนี่ใครอุ้มหลานเลยไหมเนี่ย
แกอุ้มกัน
ถ่ายไปตลอดบุตร มือขวาแตะต้นคอแม่ไว้ย่ายายไว้
อืมยายเอาเถอะแล้วแต่
แตะให้เห็นหนังเลยให้ให้ให้โดนเนื้อหนังมังสาเออ
อืม
โอ้
ตัวเล็ก ลืมตาโตๆให้ให้พี่ดูหน่อยนะลูกนะลืมไว้ลูกลืมไว้ลูก ลืมไว้ลืมตาโตๆหน่อยเร็วให้พี่ดูหน่อยหันมามองกล้องลูก เชื่อพี่ลูกเดี๋ยวสิมาช่วยเร็ว มองกล้องไว้ตาโตๆตาโตๆลูก รอแป๊บหนึ่งสิจะไป จบ
นะ
อืม
อยู่ได้อีกนานไหม หมอว่าอยู่ได้ห้าปีแต่ว่าจะถึงไหมเนี้ย ปู่ช่วยยืดเวลาให้
ตอนนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ใครล่ะคะฉันหรือ
ไม่ใช่หลาน
เก้าขวบ เห็นหมอบอกว่าจะอยู่ได้ห้าปีก็อายุสิบอะไรสิบสี่ ปู่ช่วยยืนยาวอีกหน่อยเถอะปู่
ขอคุณพระศรีรัตนตรัยวุฒิขอคุณพนมมือทุกคนเลย ไตร เราขุนหารชาญชัยเจ้าพระยาอำเภอขุนหาร องค์พระนเรศวรเสด็จพ่อรอห้าท้าวเวสสุวรรณโนพระชัยมงคลและเหล่าเทพเทวาที่ข้าพเจ้าได้รู้จักช่วยดลจิตดลใจดลบันดาลให้เจ้ากรรมนายเวรของหนูคนนั้นชื่ออะไร
หนูบอกนี้
นิว
ชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร
คันชนกแก้วประดิษฐ์
ทันชนกแก้วประดิษฐ์
กาญจนกแก้วประดิษฐ์อายุเท่าไหร่
เก้าขวบ
เก้าขวบเกิดวันอะไร
เกิดวัน
กาญจนกแก้วบดีอายุเก้าขวบเกิดวันอาทิตย์ปีนักษัตริย์อะไรรู้ไหม
ปีมะแม
ปีมะแม่กาญจนกแก้วบดีอายุเก้าขวบเกิดวันอาทิตย์ปีมะแม่นะขอช่วยให้นะโดนจิตโดนใจให้นะเจ้ากรรมนายเวรนะช่วยคลี่คลายหายไปนะเดี๋ยวนี้เทินแล้วอะไรที่เป็นอยู่มันเป็นไปตามเวรตามกรรมนะครับฟังคำเดียวนะครับ ตำหนักผมไม่โลกสวย ฟัง ตาย แต่จะให้อยู่ได้นานที่สุด ไม่มีทางรักษาหาย มันเป็นไปแล้วเว้ย แต่จะให้อยู่ได้นานที่สุดนานที่สุดแค่ไหนรอชมเอาแค่นั้นขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะอย่าเสียชบเดียมายมากเตชบเดีย
ยังไงก็ขอให้ยืดได้นานอีกหน่อยเถอะ
ฟังทุกคนฟังนะ ปาฏิหาริย์น่ะ มันพอมีอยู่จริงในโลกนี้แต่สิ่งที่มีอยู่จริงเนี่ย เวรกรรมมันมีอยู่จริง
ใช่
นะชาติปางก่อนมีอยู่จริงเกิดมาแป๊บเดียวไอ้หาอายุเก้าขวบเป็นมะเร็งซะอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนอกจากเวรกรรมแค่นั้นแหละตามไม่เอาด้วยเพราะเวรกรรมมีอยู่จริงช่วยได้เท่าที่ช่วยแค่นั้นเพราะฉะนั้นนะรู้แล้วว่าอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ก็ไปทำอะไรต่ออะไรให้มันโอเคตามที่เราต้องทำแค่นั้นส่วนหนูอะ
ค่ะ
เลิกงอแงเลิกอะไรได้แล้วมีหน้าที่เลี้ยงคือเลี้ยงลุยต่อไปสู้ต่อไปเศร้าได้เท่าที่เศร้าจบเพราะมึงเนี่ย
โอ้ค่ะจะแม่
มึงจะไม่ไหวแล้วใช่ไหม ชีวิตเนี่ยแย่ไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เจ็บ
กินอะไรไม่ลงแล้วใช่เปล่ากินอะไรไม่ได้กินอะไรไม่ลงนอนไม่ได้เนี่ยมึงนอนไม่ได้มาหลายวันแล้วใช่ไหมใช่เปล่า กูเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีเอาของไม่ดีออกจากลูกหลานกู ไป แค่นั้นแหละจบจบ
หนู จ้ะ
พอมาปรารถนานะกินอะไรนะระวังเรื่องระวังเรื่อง ระวังเรื่องหัวใจนะรู้ป่ะเป็นโรคหัวใจอยู่หรือเปล่าหรือไง
ค่ะค่ะเป็นนิดหน่อย
เป็นใช่ไหมอืมระวังนะเป็นโรคหัวใจนะแค่นั้นระวังระวังแค่นั้น แล้วคาดปลอดภัย
ค่ะ
พุทโธในใจ ไป มา ใครทำอะไรไว้กับลุงนะชาติปางก่อนนะจงออกไปให้หมดนะแคล้วคลาดปลอดภัยนะจงไม่ทำอะไรกับลุงอีกแล้วนะขอแค่นี้
เนี่ยเหรอ
กดกดปิดหกห้ากดกดกดปิด
ไม่ปิดแล้วใช่ไหม เปิดไหม
อืม พุทโธในใจไว้นะลูกนะ ขอโทษนะเดี๋ยวที่ชุบมาเลยมาเลยมา สนิทจังไรวินาทีมาเทป นั่นแหละช่วยได้แค่นี้ประมาณนี้